สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารสำคัญมาแจ้งให้กับคนสองกลุ่มนี้จะต้องทำตามนี้ก่อนที่จะพลาดรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งทางรัฐบาลจะแจกเป็นเงินสด ซึ่งคลิปนี้นะคะน้อยก็นำวิธีแก้ไขมาฝากให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะโดยสำหรับข่าวสารนี้นะคะ เราก็นำมาแจ้งให้กับทุกคนได้เช็คด่วนสำหรับกลุ่มเปราะบางที่จะไม่ได้รับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทรอบแรก ยี่สิบห้า กันยายนนี้จะมีใครบ้างรวมถึงแนะวิธีเช็คสิทธิ์และขั้นตอนแก้ไข ส่วนผู้พิการจะต้องทำบัตรผู้พิการหรือต่ออายุก่อน สาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะหลังจากที่รัฐบาลประกาศว่ากลุ่มแรกที่จะได้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ตก็คือกลุ่มเปราะบางจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านคน ซึ่งก็ประกอบไปด้วยผู้พิการ สองจุดหนึ่ง ล้านคนและผู้ที่มีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก สิบสองจุดสี่ ล้านคน ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้จะได้รับเงินผ่านช่องทางดังนี้นั่นก็คือผู้พิการจะได้รับเงินก็ต่อเมื่อมีบัตรประจำตัวคนพิการส่วนกลุ่มเปราะบางก็จะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะคะ โดยจะเป็นธนาคารใดก็ได้ไม่ต้องเปิดธนาคารใหม่ถ้าหากว่าเรามีบัญชีอยู่แล้วเพียงแค่เราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนั่นเองค่ะและสำหรับการรับเงินก็จะมีการแบ่งจ่ายให้ทั้งหมด สี่ วันนะคะ วันแรกจะเป็นวันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายน จะโอนให้บัญชีผู้พิการ สองจุดหก ล้านคน แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้เช็คจากบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ถ้าหากว่าลงท้ายด้วยเลขศูนย์ก็จะรับเงินวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ส่วนสำหรับผู้ที่บัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วย หนึ่ง สอง และ สาม ก็จะได้รับเงินในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก กันยายนนะคะ และถ้าหากว่าลงท้ายด้วย สี่ ห้า หก เจ็ด กลุ่มนี้จะได้รับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยา ถ้าลงท้ายด้วยเลข แปด และ เก้า จะได้รับในวันจันทร์ที่ สามสิบ กันยายน เนื่องจากว่าวันเสาร์อาทิตย์ไม่สามารถโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะต้องรีบดำเนินการเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อย จะเป็นธนาคารใดก็ได้ แต่ถ้าหากว่ามีบัญชีธนาคารอยู่แล้ว เพียงแค่เราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักเท่านั้นก็ใช้ได้ไม่จำเป็นต้องไปเปิดบัญชีใหม่นะคะ ซึ่งกลุ่มผู้พิการตรงนี้เนี่ยทางกรมประชาสัมพันธ์ได้มีการออกมาประกาศแจ้งนะคะว่ากลุ่มเปราะบางที่ถูกตัดสิทธิ์คือกลุ่มผู้พิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการ แล้วก็คนที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการหมดอายุจะไม่ได้รับสิทธิ์ถ้าหากว่าไม่ได้ลงทะเบียนในโครงการเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท แต่ตอนนี้นะคะก็ได้มีการประกาศใหม่แล้วว่าสำหรับผู้พิการจะได้ทุกคน เพียงแต่ว่าต้องรีบดำเนินการขึ้นทะเบียนหรือว่าต่ออายุบัตรคนพิการให้เรียบร้อยก่อนวันที่ สาม ธันวาคม สอง ห้าหกเจ็ด มิฉะนั้นก็จะถูกตัดสิทธิ์โดยอัตโนมัติ เพราะถือว่าเราไม่ประสงค์ที่จะรับเงินดิจิตอลวอลเล็ตนั่นเอง และสำหรับผู้พิการที่ต้องการจะลงทะเบียนก็จะต้องเตรียมเอกสารแล้วก็สมัครตามสถานที่ดังนี้นะคะ เอกสารก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชน บัตรประจำตัวข้าราชการ สูติบัตรสำหรับบุคคลที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี รวมถึงจะต้องมีหนังสือรับรองการเกิดตามแบบที่กรมปกครองกำหนด ทะเบียนบ้านรูปถ่ายหนึ่งนิ้วไม่เกินหกเดือนจำนวนสองรูป ในกรณีที่คนพิการไม่ได้มายื่นคำขอด้วยตนเองนะคะ แล้วก็จะต้องมีเอกสารรับรองความพิการ ซึ่งรับรองโดยผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมของสถานพยาบาลของรัฐหรือสถานพยาบาลเอกชนที่อธิบดีประกาศกำหนด ส่วนสภาพความพิการที่เห็นได้เจ้าหน้าที่ผู้รับคำขอจะถ่ายสภาพความพิการไว้เป็นหลักฐานนะคะ และผู้ที่ดูแลคนพิการจะต้องเป็นผู้ซึ่งมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกัน หรือเป็นผู้ดูแลคนพิการ ซึ่งคนพิการอาศัยอยู่ด้วยตามความเป็นจริง โดยต้องเตรียมเอกสารยืนยันตัวตนก็ได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ดูแลคนพิการ แล้วก็ทะเบียนบ้านของผู้ดูแลคนพิการนะคะสำหรับขั้นตอนก็เพียงแค่ให้เราไปยื่นคำร้องตรวจสอบหลักฐานแล้วก็ข้อเท็จจริง ถ่ายรูปตรวจสอบความถูกต้องจากนั้นก็จะได้รับบัตรประจำตัวผู้พิการนั่นเองค่ะ เราก็จะต้องรีบไปดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ สาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด สำหรับกลุ่มผู้พิการนะคะ เนื่องจากว่าใครที่ไม่ได้รับเงินในช่วงแรกที่เขาจะโอนให้ในวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ เนี้ยเขาก็จะมีการโอนให้อีก สาม ครั้งก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลา ยี่สิบสอง พฤศจิกา แล้วก็ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะคะ ส่วนสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเช่นเดียวกัน ใครที่ยังไม่มีบัญชีให้รีบไปเปิดบัญชี ใครที่มีบัญชีแล้วให้เช็คพร้อมเพย์นะคะ ซึ่งวิธีเช็คพร้อมเพย์ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่าก็ง่ายๆ เพียงให้เราลองโอนเงินโดยใส่เลขบัตรประชาชนของเราลงไปนะคะ โอนเงินเพียง หนึ่ง บาทก็ได้ โอนผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าโอนสำเร็จก็ถือว่าพร้อมเพย์ของเราเสร็จสิ้นสมบูรณ์เงินก็จะโอนเข้าให้ตามกำหนด แต่ถ้าหากว่ายังไม่สามารถไปดำเนินการเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้นะคะ อาจจะติดปัญหาใดๆก็ตาม ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถจะได้รับเงินอีกทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ ก็คือ ยี่สิบสอง ตุลา ยี่สิบสอง พฤศจิกา และ ยี่สิบสอง ธันวาคมเหมือนกัน เมื่อเราดำเนินการเสร็จเรียบร้อย แต่ถ้าหากว่าพ้นจากวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมแล้วนะคะ ยังไม่ได้มีการดำเนินการเสร็จสิ้นเงินตรงนี้จะถูกโอนคืนเข้าให้กับทางรัฐบาลอดได้รับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ